สวัสดีครับ มาพูดถึงเรื่อง ข้อดีข้อเสียของแล็กเกอร์ครับผมนี่แล็กเกอร์ นี่ มาพูดถึงข้อดีข้อเสียของแล็กเกอร์ครับผม แล้วก็ การทำให้ใบปลายตอกไม่แตก ทำอย่างไรนี่แหละก็ช่วย แล็กเกอร์ก็ช่วยครับผม เพราะว่าผมจะทำก็คือผมจะเคลือบทั้งตอกเลย แล้วก็ ใช้ พ่นตรงปลายตอกนะครับ ส่วนมากผมจะทำก็คือ แนะนำทำก็คือ ให้ทำกับตอกที่ไม่ใช่ตอกคางป้องนะครับหรือคางป้องก็ได้นะครับกันเผื่อมันจะแตกครับ ยิ่งเช่นตอกติวนี่คือเคลือบไว้เลยครับผมเคลือบตรงหัวไว้นะครับ เวลาถ้ามันแตกมันจะแตกตรงหัวนะสำคัญตรงนี้ครับ อันนี้เป็นตอกคู่เล็กที่ทำเองนะครับใช้เอง ตรงปลายนี่ก็ ไม่ขางป้องนะครับมีบางใบที่ขางป้องนะครับมันก็ ทำให้ไม่แตกนะครับสั่นจน ปวดแขนก็ไม่แตกครับฟาดอย่างแรงก็ไม่แตกครับ เพราะว่า ข้อดีของแลกเกอร์เนี่ย มันมีการ เคลือบนะครับเคลือบเหนียว มีการเคลือบนะครับแล้วก็มีความหนืดนะครับเกาะเหนียวไว้นะครับตรงหัวนะครับทำให้ ตรงนี้ไม่แตกนะครับ สังเกตว่าผมจะเคลือบไว้หมดเลย ผมเคลือบหมดเลย กันความชื้นได้ด้วย แล้วก็กันแตกด้วยครับผมกันแตกหัวได้ด้วยครับ ข้อดีของ แลกเกอร์1ครับผม รักษาผิว ของไม้นะครับ ทำให้ ความชื้นเข้าไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ข้อ2คือ ทำให้ใบตอกไม่แตกครับผมพอดีครับผม ควรที่จะ พ่นสักประมาณ
โอ้ย หล่อจริงๆ
ควรที่จะพ่นสักประมาณ2ชั้นนะครับไม่เกิน2ชั้นนะ เพราะว่าถ้าเราพ่นเยอะเกินไปก็ เขาเรียกว่า ความหนา ของแลกเกอร์มันจะเข้าไป คุม ผิวสัมผัสของใบตอกของเนื้อ ใบตอกของ ไม้ไผ่นะครับการกระทบกันก็จะ ไม่ดังเหมือนไม้กระทบไม้นะครับมันจะเป็น คล้ายๆดังเหมือนพลาสติกกระทบกันนะครับผม เนี่ยเสียงก็จะแตกต่าง อันนี้ไม่ได้เคลือบ นี่ สังเกตฟังเสียงนะครับ แล้วอันนี้มันจะดัง แป๊ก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 นะครับ ข้อเสียของแล็คเกอร์ก็ประมาณนี้ครับแต่ว่ามันจะมีอีกแบบนึงคือเป็นแบบที่ ทานะครับทาเอานะครับก็คือถ้าทาคือทาครั้งเดียวนะให้จบเลยนะครับทาให้หมดเลยนะครับแล้วก็ให้มันแห้งนะครับ ถ้าทาสองครั้งนี่ หนามากครับไม่ดีครับผมลองมาแล้วหักทิ้งไปแล้ว อันนี้ก็เลยพ่นนี่คือชั้นแรก ก็ดีนะครับ เสียงจะโอเคอยู่ ชั้นที่สองก็โอเคแต่ว่าถ้าสามชั้นนี่ก็ มันยังหนาไปนะครับความเขาเรียกว่าความเป็นธรรมชาติของไม้กระทบไม้มันเสียงจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็สองชั้นนะครับ อันนี้ก็สองชั้น อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับนี่ เพิ่งทำเสร็จวันนี้เลยนะครับเพราะว่าใบตอกผมมีอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้พ่นครับก็คือพ่นแล้วผมก็เลยเอากระดาษทราย มาถูหัวตรงนี้ให้มัน เขาเรียกว่าให้มันเนียนนะครับให้มันไม่เกี่ยวกันครับมันให้มันไม่เหนียว ถ้าใครก็อยากทำแบบผมก็เอาไปใช้ทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นความรู้สำหรับผมประสบการณ์ที่ผม ทำตอกใช้เองมาค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า พลิกแพลงครับหาอุปกรณ์หาเขาเรียกว่าหาเทคโนโลยีหาอะไรมาผสมให้ตอกมัน ใช้ได้ นานๆนะครับตอกติว ซึ่งไม่ต้องตอกติวก็ได้แต่ว่าเอาแบบ ไม่ดูดความชื้นนะครับ อันนี้เป็นตอกคู่ที่ผมใช้น้ำยา อีกน้ำยายี่ห้อหนึ่งครับผมเป็นน้ำยา เคลือบไม้ครับ ซึมเข้าไปในตัวไม้นะครับแต่ว่าไม่ได้เคลือบผิวแบบ แลกเกอร์นะครับผิวสัมผัสก็จะเป็นเหมือนเดิมเสียงก็จะดีเหมือนเดิมไม่ดูดความชื้น แล้วก็น้ำ หล่นลงไปในใบตอกไม่ซึมนะครับไหลออกนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอธิบายยังไงเป็นน้ำยาแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้าครับผม ก็ประมาณนี้ สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมโอเคครับผมอันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆทำให้ใบตอกไม่แตก ด้วยแลกเกอร์แล้วก็ข้อดีข้อเสียของแลกเกอร์ครับ